ของทำบุญพลิกชีวิตให้ถวายสามสิ่งนี้จะส่งผลในชาติปัจจุบัน ท่านผู้ฟังคะ หากชีวิตใครติดขัด ขอแนะนำให้ถวายสามสิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง ถวายผ้าไตรจีวร ผ้าไตร ทำไมคนถึงนิยมนำมาถวายพระ พระสงฆ์ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่แต่ในวัดปฏิบัติธรรม และทำภารกิจของสงฆ์ ดังนั้นญาติโยมที่นำผ้าไตรมาถวาย ก็เพื่อให้พระสงฆ์ได้หมดความกังวลใจว่าจะไม่มีชุดนุ่งห่ม อีกทั้งผ้าไตรยังช่วยบำบัดความหนาว หรือป้องกันแมลงได้ดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งมีผลต่อการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์อีกด้วย การนำผ้าไตรมาถวายพระ ในทางพระพุทธศาสนานั้นมองว่าเป็นการช่วยให้พระสงฆ์ใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย และคลายความอันตรายต่างๆได้ ดังนั้นผู้ให้จึงได้รับบุญกุศลอย่างเต็มที่ค่ะ เกิดในภพหน้าจะมีหน้าตารูปร่างสวยงาม และมีผิวพรรณผุดผ่องแจ่มใส เป็นผู้อิ่มเอมใจ อันเกิดจากการอิ่มบุญ ขจัดพ้นจากความยากลำบาก และความยากจนแสนเข็ญ ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรแด่พระภิกษุสงฆ์จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับ มีแต่ผู้คนให้ความเคารพยกย่อง มีเกียรติเป็นที่ยอมรับของทุกคนทุกหมู่เหล่า หากเมื่อใดก็ตามจะต้องพบกับความมีอุปสรรค อุปสรรคนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ภัยอันตรายต่างๆ อย่างสัตว์มีพิษ และของมีคมต่างๆ ก็ทำร้ายไม่ได้ค่ะ อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นในชาติหน้านั้น จะเกิดมาเป็นผู้ที่มีความเพียบพร้อม ด้วยหน้าตาที่งดงาม และสติปัญญาที่น่านับถืออย่างยิ่ง ผู้ถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์ด้วยจิตบริจาคบริสุทธิ์ อานิสงส์จึงบังเกิดเป็นผลบุญมหาศาลดังต่อไปนี้ สามารถตัดบาปออกจากจิตใจ กำจัดกิเลสคือความโลภ ความตระหนี่ถี่เหนียว ให้บรรเทาเบาบางลง จะยืนเดิน นั่ง นอน ก็จะเป็นสุข เบิกบาน เกิดความภาคภูมิใจในบุญกุศล ที่บังเกิดความอิ่มเอม อิ่มบุญและสุขใจ พ้นจากความยากจนลำบาก ไม่มีขัดสนในทุกภพทุกชาติ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ จะเกิดชาติใดภพใด จะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม ผิวพรรณผุดผ่องแจ่มใส คำถวายผ้าไตรจีวร ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อิมินามะยังพันเต ติจีวรานิ สะปะริวรานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจิวรานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สอง ให้ถวายข้าวสารค่ะ อานิสงส์ของการทำบุญนั้นจะแตกต่างกันออกไปค่ะ หากคุณอยากให้เงินไหลมาเทมา แต่ถ้าทำบุญผิดจุดก็จะทำให้ไม่ได้รับอานิสงส์ตามที่คุณต้องการได้ หากอยากให้เงินทองไหลมาเทมา ต้องทำบุญด้วยการถวายข้าวสาร เนื่องจากอานิสงส์ของการถวายข้าวสาร จะทำให้เป็นเศรษฐี มีเงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ ไม่มีขาดมือค่ะ และต้องห้ามเสียดายเด็ดขาด คิดว่าจะทำเท่าไหร่ก็ให้ทำเท่าที่ตั้งใจเอาไว้ เพื่อที่จะได้รับอานิสงส์ให้มีเงินใช้ไม่มีขาดมือด้วย เราควรจะน้อมนำข้าวกล้าที่ออกรวงใหม่ๆ เหล่านี้ไปถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระภิกษุสงฆ์สาวกก่อนดีกว่าค่ะ อานิสงส์การถวายข้าวใหม่เป็นทาน เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ ในสมัยพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชาวนาผู้ใจบุญได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นึกเกิดศรัทธาอยากถวายข้าวสาร ข้าวใหม่ ที่ตัวเองลงมือเก็บเกี่ยวกับมือแด่พระพุทธองค์ พระองค์ทรงทราบความตั้งใจดีของชาวนาแล้ว จึงตรัสสัมโมทนียกถาเพื่อเพิ่มพูนศรัทธา บุญนี้จึงเป็นอัศจรรย์ ในสมัยพระปทุมมุตตระพุทธเจ้า มีชาวนาผู้ใจบุญท่านหนึ่ง จึงตรัสสัมโมทนียกถาเพื่อเพิ่มพูนศรัทธาว่า ชื่อว่าสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติตรงมีปัญญา ดังนั้นบุคคลควรจะถวายทานแด่สงฆ์ ข้าวกล้าออกรวงใหม่ของท่านก็เช่นเดียวกัน ควรจะถวายแด่สงฆ์ด้วย ขอให้ท่านจงตั้งจิตทำบุญกุศล เป็นสังฆทานมุ่งไปสู่หมู่สงฆ์ แล้วนิมนต์พระภิกษุทั้งหลายไปสู่เรือนของท่าน เพื่อถวายไทยธรรมที่จัดตกแต่งดีแล้วแด่เนื้อนาบุญเหล่านั้นเทิน และศีลมีจิตมั่นคง ทานที่ถวายในสงฆ์ย่อมมีผลมาก จากนั้นชาวนาก็นิมนต์ภิกษุสงฆ์ไปที่บ้าน ตั้งใจถวายทานแด่หมู่ภิกษุสงฆ์นั้น เมื่อละโลกนี้แล้ว ด้วยผลบุญนี้ทำให้ชาวนาได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองสวยงามผุดผ่อง สูง หกสิบโยชน์ กว้าง สามสิบโยชน์ เทพบุตรนั้นได้เสวยทิพยสมบัติอันโอฬาร ทั้งได้ครองราชสมบัติในเทวโลก สามพันห้าร้อย ครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ห้าร้อย ครั้ง และเป็นพระราชาในเมืองมนุษย์อีกนับไม่ถ้วนครั้ง ทั้งนี้ด้วยผลบุญที่จัดข้าวสารออกรวงใหม่ ถวายแด่สงฆ์นั่นเอง ในระหว่างการเวียนว่ายตายเกิดท่องเที่ยวในวัฏสงสาร ท่านได้รับอานิสงส์อีกมากมาย ที่เกิดจากการถวายข้าวใหม่ ด้วยจิตเลื่อมใส คือได้รับทรัพย์มากมาย จนนับไม่ได้ มียานพาหนะใช้สอยมากมาย เช่น ช้าง ม้า วอ คานหาม ได้สิ่งของใหม่ๆ เช่นข้าวใหม่ ผ้าใหม่ ผลไม้ใหม่ อาหารใหม่ๆ ที่มีรสเลิศ ได้ผ้าต่างๆมากมาย เช่นผ้าไหม ผ้าขนสัตว์ ผ้าฝ้าย มีบริวารรับใช้ ทั้งชายและหญิง ไม่มีโรค เพราะความหนาวหรือร้อนมาเบียดเบียน ไม่มีความทุกข์ใจเลย มีแต่คนเตรียมความสุขสบายไว้รอพร้อมสรรพ และมักจะได้ยินคำว่าขอเชิญบริโภคสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือขอเชิญนอนให้สบาย บนที่นอนอันหนานุ่มนี้เทิน เป็นต้น อานิสงส์การถวายข้าวใหม่เป็นทาน แม้ในชาติสุดท้าย บุญนี้ก็คอยตามส่งผลให้ท่านได้แต่สิ่งของที่น่าพอใจอยู่เสมอ และเมื่อได้ออกบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านจึงมีนามว่าพระสุจินติทะเถระ คือผู้มีความคิดดี ครั้นบำเพ็ญเพียรจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้ย้อนระลึกถึงบุพกรรมนั้นและเหล่าอานิสงส์ของท่านนี้ว่า การที่เราแบ่งข้าวออกรวงใหม่ถวายแด่หมู่สงฆ์ผู้ประเสริฐ เราย่อมได้อานิสงส์แปดประการอันสมควรแก่บุญที่ทำ สอง ทำให้มียศ สาม ทำให้มีโภคทรัพย์มากมายที่ใครลักไปก็ไม่ได้ สี่ มีข้าวปลาอาหารมากมายรอทุกเมื่อ ห้า มีมิตรและบริวารที่ไม่แตกแยกร้าวราน ที่ไม่แตกแยกร้าวรานกันในทุกเมื่อ หก สัตว์บนพื้นแผ่นดินล้วนต่างมีความยำเกรง เจ็ด เมื่อได้บวชแล้วมักได้รับไทยธรรมก่อนพระรูปอื่นเสมอ และ แปด นับแต่แสนกัปนั้นเป็นต้นมา ด้วยผลทานนั้นทำให้เราไม่ต้องไปทุคติภูมิอีกเลย สาม ให้ชำระหนี้สงฆ์ค่ะ เรื่องราวของการชำระหนี้สงฆ์พระราชพรหมยานวัดท่าซุงท่านได้เมตตาสอนไว้ เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีคนถามว่าการเป็นหนี้สงฆ์ในชาติก่อนๆเราจะทำอย่างไร จึงจะชำระให้หมดได้ เพราะการเป็นหนี้สงฆ์นี่มีโทษมาก หลวงปู่ก็ไม่ตอบแต่ว่าพอรุ่งขึ้นท่านตอบว่าเมื่อคืนนี้มีพระมาบอกว่าถ้าจะชำระให้หมดได้ต้องสร้างพระพุทธรูปชำระหนี้สงฆ์หน้าตักสี่ศอกโตกว่าได้แต่เล็กกว่านั้นไม่ได้แล้วอุทิศถวายสงฆ์ไปเป็นการชำระหนี้สงฆ์ที่เคยติดค้างมาในชาติแต่ก่อน ท่านบอกว่าถ้าอย่างนี้พระท่านบอกนะเป็นการชำระหนี้สงฆ์สำเร็จไม่เป็นหนี้ติดค้างกัน และต่อมาก็ปรากฏว่า มีท่านบางท่านได้สร้างมาแล้วและก็ปรากฏจุดหนึ่งว่านิมิตจากองค์สมเด็จพระประทีปแก้วคือนิมิตเห็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพราะตาทิพย์ ป้าน้อยว่าอย่างนั้นนะ คนนี้เขาป่วยหนักมากพูดไม่มีเสียงแต่ยกมือไหว้นิดๆขยับมือนิดๆยกก็ไม่ได้เขาป่วยหนักก็ปรากฏว่าทุกคนไปเยี่ยมกัน เวลานั้นพระท่านก็ไปเยี่ยม ท่านก็ถามว่าโยมรู้จักอาตมาหรือไม่ท่านว่าจำได้หรือไม่โยมก็ตอบทำปากพะงาบพะงาบแสดงว่าจำได้เสียงออกจากปากไม่มี หลังจากนั้นได้เวลาพอสมควรพระท่านก็กลับ ในเมื่อพระท่านกลับไปแล้วท่านบอกว่าตอนกลางคืนขณะที่ท่านพักอยู่ในห้องอันสงัดเป็นห้องเจริญกรรมฐานเวลานั้นท่านนั่งกรรมฐาน ก็ยังไม่ปรากฏอันใด คือท่านไม่มุ่งถึงภาพ ต้องการทำจิตเป็นสมาธิเฉยๆ ระงับอารมณ์ของกิเลส เห็นท่าจะเมื่อยหนักก็เอนกาย คิดว่าจะนอนภาวนาให้หลับไป แต่พอเอนกายลง เริ่มนอนภาวนา จิตก็เริ่มเบาตัว เวลานั้นเห็นภาพพระพุทธเจ้า หน้าตักประมาณแปดศอกเศษ สวยสดงดงามมาก เหลืองอร่ามทั้งองค์ ยิ้มแล้วก็มีหนังสือปรากฏข้างหน้า เขียนตัวใหญ่มาก หนังสือตัวสูงประมาณหนึ่งศอกเศษเขียนบอกว่า พระชำระหนี้สงฆ์เขาสร้างแล้วก็เป็นอันว่า คนป่วยหนี้เขาเคยสร้างพระชำระหนี้สงฆ์แล้ว สักครู่ท่านก็หายไป ไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้นก็ปรากฏว่า มีภาพของท้าวมหาราชทั้งสี่ คือท้าวทัตตารถะ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ และท้าวเวสสุวรรณ ปรากฏขึ้นแทน พระท่านก็ถามว่า เมื่อกี้นี้เห็นนิมิตคือพระพุทธเจ้า ท่านชี้ไปที่หนังสือว่า พระชำระหนี้สงฆ์เขาสร้างแล้ว นั่นหมายความว่าอย่างไร ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านเป็นคนตอบ บอกว่า พระชำระหนี้สงฆ์เขาสร้างแล้ว หมายความว่า คนป่วยหนี้เขาสร้างพระชำระหนี้สงฆ์แล้ว คนป่วยหนี้ตกนรกไม่ได้
เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ